สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมจะพามาแนะนำไฟฉายคาดหัวสำหรับหากินแบบว่าหรี่ลึกสุดๆไปเลย มีมาให้ดูกันสามขนาดตั้งแต่เล็กจิ๋ว ไซส์กลาง และไซส์ใหญ่ และแน่นอนผมจะไม่บอกเฉยๆหรอกว่าตัวนี้สว่างมากสว่างตาแตกสว่างแบบฝ้าถล่มดินทลายสว่างแบบว่า จ้าระเบิดเขาเผากระท่อมประมาณนั้นเพราะวันนี้เรามาเฟ้นหาตัวที่หรี่ได้เยอะๆต่างหากนะจ๊ะ ตัวแรกนะครับน้องเล็กเล็กมาก เป็นไฟคาดหัวตาช่างหกสองสองครับ ซึ่งสามารถหรี่ได้จนสุดนะครับสุดมากเอามาดูลึกแค่ไหน อึก อ่ะเล็งสุดก่อน แล้วดูหรี่นะครับ อันนี้สวิตช์ยังไม่ปิดเลยนะครับแต่ไฟดับไปแล้ว สวิตช์นี่ตัดอยู่ตรงนี้ คือหรี่ได้จนลูเมนสุดท้ายครับ หรี่ได้ลึกสุดใจเลยตัวนี้หรือหรี่หรี่หรี่ได้ลึกมาก ไม่เหลือแม้กระทั่งลูเมนสุดท้ายแหละก่อนที่สวิตช์จะออฟไปนะของจริงของแท้ แต่ก็จะติงหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าทำไมพี่ทำสวิตช์หมุนหรี่ ไม่ทำสวิตช์หมุนหรี่ลงมาข้างล่าง นี่มันอยู่ข้างล่างนะครับเวลาเราใส่อย่างเงี้ย อยู่ข้างล่างครับจะรู้สึกว่า บางตานิดหน่อยนะ คนที่ถนัดก็คงถนัดแต่สำหรับผมนะ ไม่ถนัดเลยพี่น้อง ถ้าไปคนเดียวอาจจะหลอนๆหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้เมื่อเมื่อเร่งสุดเนี่ย จะรู้สึกว่าไม่ค่อยสว่างแบบสะใจเท่าไหร่อ่ะ เวลาไปก็ควรพกพระแขวนคอไปด้วยเยอะๆนะครับ ส่วนรายละเอียดก็ทำแยกไว้ให้แล้วนะครับ บนคลิปแทรกตรงนี้มุมบนขวาครับสำหรับคลิปเต็มของตาช้างหกสองสองไซส์มินิตัวนี้ครับ ตัวที่สองครับเป็นขนาดกลางซึ่งเบามากๆเช่นกัน เอส ที ห้าสามสองครับ ตัวนี้หรี่ได้เยอะอยู่แต่ก็ไม่ถึงกับดับไปก่อนที่จะปิดเหมือนตัวแรกนะครับหรี่ได้เยอะมากๆหรี่ได้มากพอที่หนูจะไม่ตื่นแหละนี่นี่ ได้จนถึงลูเมนสุดท้ายเลยแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ เบาด้วยตอนเร่งสุดก็สว่างกว่าตัวแรกครับ แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้หายกลัวได้นะเวลาผ่านป่าช้าคนเดียวยังมีร้อนๆอยู่ครับส่วนคลิปรายละเอียดก็ เช่นเคยครับ สำหรับแยกรุ่นนะครับ มุมบนขวาครับผม รายละเอียดทำแยกไว้ให้แล้ว มุมบนขวานะครับ แล้วก็พี่ใหญ่สุดครับ Panasonic ก็ไม่ถึงกับใหญ่สุดนะครับ ก็มีคันที่ขนาดใหญ่กว่านี้ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถหรี่ลงได้ลึกขนาดนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ Panasonic รุ่นแรกของเขาเลย รุ่นแรกรุ่นเดียว แค่ชื่อแบรนด์ก็ แค่ได้ยินชื่อชื่อแบรนด์ Panasonic ก็ห้าผ่านไปแล้วนะครับ ได้ยินชื่อมาตั้งแต่อยู่ในท้องเนี่ย Panasonic สามารถหรี่ได้ลงลึก เกือบจะถึงลูเมนสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ลึกปึ๊บ ได้จนถึงลูเมนสุดท้ายเลยเยี่ยมมาก และเมื่อเร่งสุดก็ สามารถทำให้หายหลอนได้เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสว่างกว่าสองตัวแรกค่อนข้างเยอะมากเหมือนกัน คลิปรายละเอียดเหมือนเดิมทำแรกโอ้ทำแยกไว้ให้แล้วที่มุมบนขวานะครับ ไปดูที่โปรไฟล์ของแสงครับเรียงลำดับจากซ้าย หกสองสอง เอส ที ห้าสามสอง แล้วก็ Panasonic โปรไฟล์แสงก็ตามนี้ครับ หกสองสอง จะมีความเหลืองที่ออกไปทางส้มมากกว่า เอส ที ห้าสามสอง ก็จะอมขาวนิดหน่อย แล้วก็ Panasonic ก็แสงจะไปส้มกว่าครับ นี่การหรี่เห็นไหมขอบข้าง อันนี้ไม่ใช่หรี่สุดนะครับ คือเปิดให้เห็นรูปแบบของแสงเฉยๆ โปรไฟล์ของแสงเพื่อให้ดูเฉยๆ เพราะว่าตัวนี้หรี่ได้จนดับครับ ตัวซ้ายสุดนี่หรี่ได้จนดับนะครับ ภาพถัดไปข้างบ้านครับ โปรไฟล์ของแสง หกสองสอง เอส ที ห้าสามสอง แล้วก็ Panasonic เมื่อเทียบกันแล้ว ความโตแล้วก็ spot ของแสงก็เรียงตามขนาดของ size body เลยครับ หกสองสอง เล็กสุด ห้าสามสอง โตขึ้นมาหน่อย แล้วก็ Panasonic ใหญ่สุดครับ เอาส่องไปที่ต้นยางใหญ่ระยะ เจ็ดสิบ เมตร เหมือนเดิม หกสองสอง ตามนั้นครับ ผมถึงบอกมันหลอนๆนิดนึงไง ไฟสำหรับหากินโดยเฉพาะเลย เอาไว้หรี่สุดคักๆ เอส ซี ห้าสามสอง แล้วก็ Panasonic ครับ เมื่อเทียบกันและก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ detail ระยะ ห้า เมตร สิบ เมตร ก็ยังพอเห็นอยู่ครับ แต่ถ้าระยะ แปดสิบ เมตรนี่จะมองไม่ออกแล้ว ตัวนี้ชัดขึ้นอีก แล้วก็ตัวนี้ชัดสุดครับ สำหรับ แสงกว้างนะครับ floodlight แสงด้านข้าง ตัวนี้ น้อยสุดเหมือนเดิม ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ได้กว้างมากขึ้น แล้วก็ Panasonic จะกว้างที่สุดเลยครับ ต่อไปคอกงัวครับ ต้นยางใหญ่ เห็น detail นิดหน่อย แทบจะไม่เห็น อันนี้กล้องเก็บมาได้ไม่หมดนะครับ ภาพจริงมันชัดกว่านี้นะ <laughs> แล้วก็ เอ ที ห้าสามสอง รวมถึง Panasonic ครับ เทียบกัน ประมาณนี้ครับ แสงข้างยังเป็น Panasonic ที่กว้างสุดเหมือนเดิม แล้วก็เกลี่ยตามลำดับมาเลย ตัวนี้แคบสุดครับ แล้วก็สว่างน้อยสุดก็ตามนี้ แล้วก็เรียงไปบนขวาสุด max ครับ อ่าหมดแล้ว อันนี้เป็นโปรไฟล์ของแสง แล้วก็มาชมวิดีโอบริเวณบริเวณข้างบ้านครับ วิดีโอบริเวณข้างบ้านอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไหน ไหน เจอแล้ว นี่ครับ ด้านซ้ายสุดก็จะเป็น ช้างหกสองสองนะครับอันนี้เปิดสุดเทียบกันกับ เอส ที ห้าสามสองมือขวาครับ ไม่ใช่ล็อกนะครับมือขวาอันนี้หรี่และหรี่จนสุดครับ ห้าสามสองหรี่สุดยังเห็นดวงไฟนิดหน่อยครับแต่ด้านซ้ายหกสองสองไม่เห็นแล้วครับ หรี่ได้จนสุดโดยที่ไฟยังไม่ได้ off ด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้นหนูไม่ตื่นแหละเวลาเร่งสุดแล้วหรี่ เวลาหรี่สุดแล้วเร่งขึ้นมาใหม่ผมพูดผิด หรี่สุดแล้วเร่งขึ้นมาใหม่ไม่ต้องผ่านสวิตช์ off ครับ จะได้ไม่ต้องมีเสียงคลิกไง เนี่ยตับไปแล้วนะ แต่สวิตช์ยังไม่ off ครับ ลึกมาก อ่าลองเร่งขึ้นมาครับ ประมาณนี้น้องหมาเดินมาหนึ่งตัว อันนี้เร่งสุดนะครับแม็กแล้วประมาณนี้เทียบแสงน้องหมาเดินมาตัวที่สอง โอ้ย หมาเยอะชิป อ่าหรี่สุดครับหรี่สุดแบบสวิตช์ไม่ off แบบยังไม่ปิดสวิตช์นะครับประมาณนี้สุดแบบไม่ปิดสวิตช์หกสองสองหายไปเลยไม่เหลือแสงให้ดูแล้ว อ่าแล้วก็เร่งสุดครับ สำหรับคู่ต่อไปก็จะเป็น ด้านมือด้านซ้ายก็จะเป็นหกสองสองแล้วก็เทียบกับ Panasonic มือขวานะครับมือซ้ายหกสองสอง ตัวที่หรี่สุดแล้วก็ Panasonic มือขวาครับ ใช่ไหม ใช่ดิ เอาให้ดูเฉยๆครับว่าใช่ เอาลองเร่งขึ้นมาครับ หกสองสองมือซ้าย Panasonic มือขวาครับผม แสงข้าง Panasonic Panasonic กว้างกว่านะครับแล้วก็สปอตของ Panasonic ก็ โตกว่าด้วยแต่ด้านซ้ายหรี่ได้สะใจครับด้านขวา Panasonic หรี่สุดประมาณนี้ครับเมื่อหรี่สุดแล้วก็ ใช้ได้นะ ถือว่าไม่ตื่นแหละเป็นนั้น จบไปเรียบร้อยครับผม สรุปว่าถ้าคุณชอบความเบา แล้วไม่มีความหลอนในใจเหมือนผมได้หมดทั้งสามรุ่นครับถ้าคุณเป็นสายหลอนเหมือนผมแล้วก็ขอให้นำขอแนะนำให้เลือก Panasonic เลยเพราะว่าสว่างที่สุดแล้วในสามรุ่นนี้แล้วก็แสงกว้างก็กว้างสุดด้วยรวมถึงความ smooth ที่สามารถหรี่ได้จนถึงลูเมนสุดท้ายเลยพอเร่งสุดก็อุ่นใจความพุ่งก็พุ่งไกลอุ่นใจแน่นอนเลือก Panasonic ครับผมที่สุดแล้วสำหรับไฟหรี่ห้าหนูสั่นตอกแอ่วหนูยิงหนูอ่อย work สุดๆการันตี และสามรุ่นนี้ สามารถใช้สายคาดแกนเดียวก็ได้นะครับเพราะมันเบาเนี่ยจะมีที่ว่างให้ใส่สองแกนได้ด้วย ผมใส่แค่แกนเดียวตลอดเพราะว่ามันเบามันไม่ไม่หนักไง น้ำหนักไม่มากแกนเดียวเหลือๆครับอีกแกนผ่าหน้าผากลงไปเดี๋ยวทรงผมมันเสียไม่หล่อนะ <laughs> สั่งสินค้าได้ที่ลิงก์ผลิตภัณฑ์ด้านล่างซ้ายเลย description นะครับขอให้มีความสุขกับการหากินกลางคืนนะครับทุกคนคลิปหน้าก็จะมาดูเรื่องความแตกต่างระหว่าง Sofirn ไอ เอฟ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบสี่ Pro Max กันว่าต่างกันอย่างไรบ้างสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์จ้า